สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมเอื้องหมายนาด่างนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนั้นนะครับผมเนาะสอบถามผมมาว่า มีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ ให้เขาใบสวยนะครับ อันนี้ผมก็เลี้ยงปกติทั่วไปเพียงแต่ว่า จะ 2-3 วันรดน้ำทีนึงนะครับผมทุกท่าน อันนี้ครับถ้าเราเลี้ยงไปนานๆครับผม ใบเพิ่นจะเผือกนะครับ ถ้าเราไปตากแดดเยอะนะครับผมเนาะใบเพิ่นจะยุบลงไปเลยนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับผมเนาะถ้าเรา มีบริเวณร่มนะครับผม ก็ เอาไว้ในบ้านก็ได้นะครับผมทุกท่าน ซึ่งเอื้องไม้นาด่างนั้นแต่ก่อนก็ค่อนข้างที่จะราคาหลักร้อยเลยนะครับผมทุกท่าน แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ หลายๆท่านก็อาจจะ บ่ค่อยได้ขยายไว้นะครับผมเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นไม้ที่สวยงามเสมอนะครับสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้ ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งเวลาเรา เหนื่อยจากงานหรือว่าเรา เครียดๆนะครับผมเนาะ เรามามองชมธรรมชาตินะครับ จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับผม ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีอีกต้นหนึ่งนะครับผมเนาะ นี่ครับผมจะเลี้ยงแบบปล่อยๆเลยนะผมทุกท่านบ่ได้ดูแลใส่ปุ๋ยหยังครับผม แต่ว่าใบที่เผือกนั่นก็ยังคงรักษารูปเพิ่นไว้ได้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ขอเพียงอย่าโดนแดดมากเขากะ ใบกะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยงามครับผมเนาะนี่ผมตั้งไว้ในห้องรับแขกเลยนะผมทุกท่าน ซึ่งเป็นบริเวณ ข้างหน้าบ้านนะครับผม โดนแดดน้อยมากนะครับผม อันนี้คือหลายๆท่านนั้นอาจจะเลี้ยงไม่ค่อยโตกันนะผมเนาะก็เลยเอาเทคนิคแบบ ง่ายๆนะครับผมมาฝากกันนะครับ ถ้ารดน้ำเยอะเกินไปนะครับผมรากเพิ่นจะเน่านะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นก็ เอา รดตามสมควรนะครับผม นี่ครับหน่อของเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะ ออกหน่อช้าพอสมควรนะครับผม ถ้าเราอยากขยายพันธุ์จริงๆครับค่อยตัดชำก็ได้นะครับผมทุกท่าน ถ้ารอหน่อนี่โอ้ยครับผมทุกท่านกว่าจะออกแต่ละหน่อนี่สุดยอดเลยครับผมเนาะสำหรับอันนี้คือพันธุ์ใบเรียบนะครับผมทุกท่าน พันธุ์ใบเรียบนี่จะหายากกว่าพันธุ์ใบกำมะหยี่นิดนึงครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนั้นไปชมพันธุ์ใบกำมะหยี่กันนะครับ ใบที่เป็นใบพันธุ์กำมะหยี่ก็จะเป็นใบเรียวยาวกว่านะครับผมทุกท่าน แล้วก็จะข้างหลังใบนั้นจะเป็นนุ่มๆครับผม อันนี้เอามาฝากสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างปลูกประดับตรงบริเวณหน้าบ้านนะครับผมเอื้องไม้หน้าด่างก็เป็นอีกตัวเลือกนึงครับผม สำหรับไม้ด่างในปัจจุบันนี้ครับผมเนาะผมอยากให้มองว่า เราปลูกไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ความสวยงามก็ได้นะครับผมทุกท่านเนื่องจาก ราคาก็อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะผมทุกท่าน เราปลูกสะสมไว้แล้วก็เป็นสวนย่อมๆของตัวเองนะครับผมเนาะ มีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาลงให้ชมเรื่อยๆเด้อครับผมเนาะสำหรับเทคนิคการเลี้ยงก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ